สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับเรามาดูสายนะครับสายของนินจาในเกม Ninja Konoha กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับทุกตัวละครในเกมนะครับจะแบ่งออกเป็นสามสายด้วยกันนะครับสายแรกคือสายนินจูสึนะครับสายนี้นะครับจะเชี่ยวชาญการโจมตีแบบ critical นะครับสร้างแรงหายได้รุนแรงมากนะครับพูดง่ายๆคือเป็นพวกตัว damage นั่นเองนะครับตัวอย่างก็เช่นพวกนารูโตะจิระยะอะไรพวกนี้นะครับอืมสายนี้พูดง่ายๆคือเป็นพวกแบบ สายบ้าพลังนะครับออกมาเพื่อทำ damage ล้วนๆนะครับก็เป็นสายที่ชนะทางนะครับสายพวกที่ชอบบล็อกการโจมตีได้เป็นอย่างดีนะครับผมอืม ถัดมาครับเป็นสายไทจูสึนะครับเป็นสายที่ เน้นการบล็อกนะครับลดความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีความแม่นยำเนี่ยสูงมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสายนี้นะครับจะชนะ พวกสายหลบหลีกได้อย่างดีนะครับตัวอย่างก็เช่นพวกลีไกอะไรพวกนี้นะครับอ่า ดูตัวอย่างนะครับ ซาสึเกะนี่ไม่ต้องหลบกันเลยนะครับสายสุดท้ายครับก็คือสายเกนจูสึนะครับสายนี้นะครับจะเชี่ยวชาญการหลบหลีกนะครับผมอาจะเน้นพวกเกมยืดนะครับพวกหลบหลบหลบไปแล้วก็มาปล่อย skill แรงๆเอาในช่วงท้ายอะไรอย่างนี้นะครับผมสายนี้นะครับจะชนะทางสายบ้าพลังที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะครับก็คือต่อให้มี damage แต่ว่าหลบได้ก็เท่านั้นนะครับผมตัวอย่างตัวละครสายนี้นะครับก็เช่นซาสึเกะนะครับผมนี่ซึ่งมี อัตราการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงนะครับดูจากตัวอย่างนี้นะฮะ คือมันหลบกันชนิดที่ว่า ไม่ต้องโดนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ damage เยอะขนาดไหนจะหลบได้ก็เท่านั้นนะครับผม อืม นี่นะฮะ ซาสึเกะนะครับ นี่นะฮะในหน้าจอ เลือกแผนการเล่นนะครับเราสามารถดูได้นะครับว่าเรามีตัวละครสายไหนตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะจัดแผนที่เข้ากับ หรือว่าที่ชอบกับสไตล์ของเรานะครับผมอืม นี่นะฮะ อ่าถัดมานะครับ ในช่วงแรกนะครับที่ตัวหลักมีการ อ่าเลือกสายการเล่นนะครับหลายคนสงสัยว่าจะเลือกสายไปทำไมทั้งที่เราเรามีระบบแปลงกายที่จะเปลี่ยนสายการเล่นนั้นเป็นตัวละครของตัวนั้นๆเลยนะครับทีนี้ครับถ้าเราไม่ชอบใจนะครับเราสามารถติ๊กตรงช่องแปลงกายจะคง skill ของตัวละครไว้ได้นะครับเพื่อที่ จะ รับโบนัส status ของการแปลงกายไว้นะครับแต่ว่าเราจะเลือกใช้เป็นตัวละครหลักของเราปกตินะครับพวก skill อะไรก็จะมาแบบตอนต้นเลยนะครับผมได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ อย่าลืมนะครับว่าเราควรจะไปหาตัวละครเก่งๆมาเสริมทีมนะครับมัวแต่ใช้พวก ตัวเก่าๆเนี่ยคงชนะใครยากนะครับวิธีการก็แค่ ไปเปิดการ์ดนะครับหรือว่าบางตัวมันอาจจะมีเงื่อนไขพวกเลเวลนะครับหรือต้องลง dungeon อะไรก่อนอย่างนี้นะครับก็พยายามไปหามากันให้ได้นะครับอันนี้นี่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม อืม พอได้มาแล้วทีมเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับเบื้องต้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีทั้งสามสายอยู่ในทีมนะครับให้ครบนะครับก็ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นกันไปเลยนะครับลองลองกันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับมาลองดูกันได้ครับ Ninja Konoha นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เค ดอท in dot th นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ อ่า สวัสดีครับ